หอมผักชีลาว เข้ากันเป็นยังพี่น้อง สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัดได้อาหารแลงค่ะ ซาวข้าวปุ้นค่ะ น้ำปลาร้าซาวข้าวปุ้น ผักกะสิมี ผักแรดิชค่ะ หอมแดงแขก ผักชีลาว ผักกะหล่ำซอยจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน ก่อนไปกินก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้า ใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยสำหรับผู้ใดที่บ่กินมือเด้อจ้ะ <laughs> มา แซ่บๆนำกัน กินแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ้า แซ่บ สุดยอด แซ่บ ซดน้ำ น้ำนัวๆเลยพี่น้องจ้า เบิ่ง เฮ้ย เบิ่ง แซ่บๆ นัวคัก น้ำปลาร้าพี่ใหม่ หอมแดงแขก เนาะ แซ่บคัก แซ่บ วันนี้เฮ็ดน้ำบ่ได้ซดนำจ้ะพี่น้อง วันนั้นนะ เส้นดูดน้ำเบิด เพื่อจะได้กิน หอมผักชีลาว เข้ากันเป็นหยังพี่น้อง หอมคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ น้ำนัวๆเลย มีแฮงคักจ้ะ ซดน้ำปลาร้า สุดยอด แซ่บซวงค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ ก็เหลืออยู่หน่อยนึงเนาะค่ะ นาสิไปเล็มต่อจ้ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนาแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ